เรามาอัปเดตมีดกุลขาหรือว่ามีดกูขาทั้งหมดสี่เล่มนี้กันนะคะ ก็ต้องบอกว่าสี่เล่มนี้ยังว่างอยู่รอเจ้าของนะคะ มาเริ่มต้นจากเล่มนี้เลย เล่มนี้ต้องบอกว่าเหมือนรอเจ้าของตัวจริงมายืนยันเลยนะคะว่าเป็นเล่มที่อยู่นานนะคะ คือต้องบอกว่าเล่มนี้ส่วนตัวแล้วนะคะ เป็นเล่มที่มีความแข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะด้านใน ตัวด้ามมีดนะคะ ต้องบอกว่า ความยาวของเขาเนี่ยนะคะ เขาตีมีดจนมาถึง ตรงด้ามจับเลยนะคะ ถือว่าแข็งแรงแล้วยาวยาวมากนะคะ คือหมุดเนี่ยตอกตอกตัวมีดนะคะ แบบแข็งแรง แล้วก็รวมถึงไม้ที่เขาใช้ อันนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้กุหลาบ นะคะ ก็แข็งแรง ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ น้ำหนักของเขานะคะ คือ ตัวมีดนะคะ ด้ามไปจนถึงฝักเนี่ย ทำให้น้ำหนักเขาเนี่ยอยู่ที่ ชั่งก่อน อ่า ชั่งก่อน น้ำหนักเขาอะค่ะ ที่วัดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน อยู่ที่หกร้อย นี่เลย หกร้อย หกร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็หกขีดกว่าเลยเนาะ หกจุดเจ็ด ขีด แล้วก็ตัวปลอกของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นหนัง นี่เลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้มีลูกมีดมาให้ เพราะด้วยความที่การออกแบบสไตล์ของเขานะคะ ก็จะไม่ได้แบบมีช่องสำหรับการใส่ลูกมีด ก็เลยอาจจะเป็นว่าเดี๋ยวรอเจ้าของตัวจริงมายืนยันอีกทีนึงนะคะ นี่เลย โอเค เล่มนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ ความยาวของเขาก็อยู่ที่ ความยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ใบมีดนะคะ ก็ต้องบอกใบมีดเขายาวถึง สิบสาม นิ้วเลยนะคะ เดี๋ยววัดดูก่อนนะคะ คือใบมีดเนี่ยเขายาวจนถึง อ่า สิบสอง ถ้าตัดตรงนี้ออกนะคะ ใบมีดเขาเนี่ยยาวมาถึง สิบสอง นิ้วนะคะ ถือว่าเป็นการออกแบบของรุ่นนี้แข็งแรงเลยนะคะ นะคะ นี่เลยยาวมาถึงตรงนี้เลย โอเค นี่คือ เล่มหมายเลข C ถัดไปหมายเลขนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งเข้ามาในรอบนี้นะคะ จริงๆเคยเคยนำเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นคอยคุคุรินะคะ ก็ความหมายก็คือเป็นรุ่นที่ว่ามีการประดับตกแต่งชิ้นงานที่เป็นสไตล์ของทางเนปาลี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลโก้สัญลักษณ์ในเรื่องของมรดกโลกของเขาเรื่องปาโกด้า แล้วก็เหรียญ แล้วก็รวมถึงงานตอกลายนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของของบ้านเขานะคะ ที่จะชอบใช้ทองแดงนะคะนำมาตอกลาย อันนี้ก็จะมีเดินด้วยทองแดงและทองเหลือง อ่า รุ่นนี้ก็ไม่มีลูกมีดนะคะ ไม่มีนะคะ มีแต่ว่าตรงมีดเขาก็จะมีการ ตอกลวดลาย นี่ นี่ค่ะ รุ่นนี้ก็จะราคาถูกลงมาอีกนะคะ ก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท อ๋อ ความยาวของเขาเดี๋ยววัดให้ ความยาวตัวนี้นะคะ เอ่อ อยู่ที่ เดี๋ยวก่อน วันนั้นวัดอยู่ที่เท่าไหร่ สิบห้า นิ้วนะคะ ส่วนใบมีดก็ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่แปด อ่า วัดอีกทีหนึ่ง <laughs> ใบมีดอันรุ่นนี้นะคะ จะไม่ได้ยาวมาถึงเมื่อเหมือนเล่มเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ๋อ มากกว่าแปด ใบมีดเขาอยู่ที่เก้าค่ะ เก้า นิ้ว นี่ โอเค รุ่นนี้ก็คือ สิบห้า ใบมีดยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ก็เป็นรุ่นที่ลูกค้าชอบนะคะ อีกรุ่นนี้เป็นรุ่น best seller ในสมัยอดีตที่เรานำเข้ามาแบบว่าลูกค้าชอบ โดยเฉพาะในแบบคนไทยจะชอบงานประดับตกแต่งนะคะ นี่ก็คือเป็นงานที่ประดับตกแต่งด้วยเอกลักษณ์ของทางเนปาล เนปาลเลยก็คือเขาจะเป็นประเทศฮิมาลัย ซึ่งจะมีพวกแร่ธรรมชาติ พวกหิน พวกอะไรต่างๆของเขาเยอะเลย รุ่นนี้นะคะ ความยาวของใบของมีดของมีดทั้งหมดอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว แล้วก็ตัวใบมีดจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ชิ้นงานก็จะประดับตกแต่ง ด้านหลังเป็นปลอกหนัง แล้วก็พิเศษอยู่ตรงที่ว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีลูกมีดสองเล่มนะคะ นี่เลย มาให้ ก็เป็นงานทำมือ เพราะฉะนั้นเรื่องของดีไซน์อะไรต่างๆ ก็เป็นงานเรียกว่า hand handicraft ก็คือทำขึ้นมานะคะ ตามสไตล์ของแบบช่างที่ทำเลยนะคะ บางอันก็จะมีเป็นบทมนตราหรือว่าเป็นภาษาเนวารีนะคะ เอ่อ ขอโทษทีภาษาเนปาลีนะคะ นี่สำหรับอันนี้นะคะ ตอนนี้มีราคาส่วนลดเดิมทีตอนเปิดตัวอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่พิเศษอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเหลือ สองเล่มสุดท้าย หมายเลขสามกับหมายเลขห้า ซึ่งมีความเป็นแบบ ลาพิสวารีก็คือสีน้ำเงิน สองเล่มเหมือนกัน แตกต่างกันเรื่องของกลิ่นอายนิดหน่อยนะคะ นะคะ แตกต่าง นี้จะเป็นภาษาเนปาลี หมายเลขห้านะคะ นี่เลย โอเค ก็จะมีลูกมีด นะคะ นี่ก็ เอาไปขัดก่อนได้นะคะ โอเค สี่เล่ม สี่เล่มนี้นำมา present ให้สำหรับท่านที่กำลังสนใจและชื่นชอบ ก็ลองเลือกชมได้นะคะ ทวนราคากันอีกทีนึงนะคะ เผื่อว่าท่านที่ดูจากช่องทาง YouTube จะได้แบบจบในตัว เพราะบางทีหลายท่านจะไม่ได้สะดวกมาติดต่อ ผ่าน Facebook นะคะ หลักๆเราจะลงบน Facebook ในเรื่องของคอนเทนต์ได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากอันนี้ อันนี้จะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะคะ เอ่อ สิบห้า สิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ใบมีดยาว สิบสาม นิ้ว นะคะ เป็นหนัง นะคะ เป็นหนัง หนังโดยมากก็จะเป็นหนังบัฟฟาโล เป็นหนังควายนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็คือประดับตกแต่งเป็นชิ้นงานที่ใช้พวกแร่ เอ่อ ใช้พวกโลหะที่เป็นพวกทองแดง ทองแดงเดินเส้น แล้วก็ตอกลายกับทางทองเหลือง ตรงนี้เป็น พี วี ซี นะคะ รุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ส่วนสองรุ่นนี้นะคะ นี่มาคู่กันแตกต่างกันนิดหน่อย นะคะ ก็เป็นงานประดับหิน ก็จะมีลูกมีดมาให้ ความ เอ่อ รุ่นนี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บอก สิบห้า นะคะ แล้วก็ ตัวนี้อยู่ที่ เก้า นิ้ว ความยาวทั้งหมด สิบห้า เอ่อ ใบมีด เก้า นิ้ว ส่วนอันนี้ความยาวทั้งหมด สิบสาม ส่วนใบมีด แปด นิ้ว ใบมีดนะคะ แปด นิ้ว มีลูกมีดให้นะคะ ก็เป็นราคาที่ เอ่อ ทำส่วนลดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท มีสี่เล่ม ถ้าท่านใดสนใจอย่างไรก็แจ้งมาได้เลยนะคะ สี่เล่มนี้ยังรอเจ้าของมายืนยันอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ ก็ขอฝากเข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ